วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตการสไลด์ขนมปังค่ะ ก็เปิดเครื่องนะคะ แล้วก็เอาขนมปังวางค่ะ แล้วก็หั่นได้เลย ตรงความหนาบางเราปรับได้ค่ะ ว่าเราจะเอาหนาบางเท่าไหร่ นี่นะคะ แล้วก็ปิดเครื่องตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือบางมาก แล้วถ้าเราอยากปรับหนาก็ปรับตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็คือจะหมุน สัก8 มิลนะคะ นี่ค่ะ ก็เปิดเครื่องตรงนี้เลย ง่ายๆ นี่นะคะ อันนี้เป็นเครื่องสไลด์เนื้อค่ะ เนื้อหมู พวกเบคอนขนมปังก็ได้หมดเลย พวกแช่แข็งอะค่ะ ไม่แช่แข็งก็หั่นได้เหมือนกัน แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดเครื่องตรงนี้ นี่ค่ะ ขนาดของขนมปัง นี่ค่ะ หั่นง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ ได้ไหม?